สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ dungeon เก่าแล้วนะครับผมเป็น dungeon เก่าเนาะแต่วันนี้เขาเอามาให้เราลงใหม่อีกรอบนะครับผมวันนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ Tech Teleporter นะครับผมก็คือ tech ที่ผมยืนอยู่เนี่ยไอ้วงกลมตัวนี้นะครับวงกลมใหญ่ๆนี่นะครับ ก็สามารถลงดันนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในกล่องเทคหลักนั่นเองนะครับผมอย่างน้อยมันก็รับประกันแหละว่ามีแน่นอนนะฮะ โอเคมานะครับผมหน้าตาของดันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นดันระดับ hard นะครับระดับยากเนาะแต่ว่าเป็นระดับระดับยากก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับผมอ่ะมาดูครับผมอันนี้ย้ำนะครับว่านี่คือของเทคหลักนะในกล่องเทคหลักเท่านั้นนะครับผม ซึ่งมันจะสุ่มให้เราแค่หนึ่งชิ้นนะครับต่อหนึ่งกล่องนั่นเองนะครับต่อให้เราลงไปหนึ่งครั้งแล้วมันก็จะสุ่มเออมันก็จะสุ่มให้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นเนาะก็จะมีเทคระเบิดนะครับผมอ่าก็คือเทคเอ่อเกรดใช่ไหมไอเนต grenade ใช่ไหมเออนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของ tech teleporter นะครับผมก็คือ tech warp และ tech ลงดันนี่แหละฮะแล้วก็เป็นเสื้อนะครับเสื้อกันหนาวนะครับระดับสีฟ้านะแล้วก็จะเป็นรองเท้า tech นั่นเองนะครับผมซึ่ง ก็สิ่งที่น่าสนใจในดันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น tech teleporter นะครับเพราะว่ามีหลายๆคนรออยู่นะครับไอ้ tech teleporter ตัวนี้นะ โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ ไม่ได้เอาอะไรไปเยอะนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะ โอเคเพราะว่าลงตอนเช้าตอนกลางคืนก็เหมือนกันนะฮะตอนนี้ไม่มีตัวไหนที่มี buff ตอนกลางคืนนะครับเราก็ลงตอนเช้าได้ลงตอนตอนกลางคืนก็ได้เช้าก็ได้แล้วแต่เรานั่นเองนะครับ โอเคเฮ้ยแต่ลืมบอกอย่างหนึ่งฮะว่าในระหว่างทางฮะจะเจอกับพวกแมงมุมด้วยนะก็คือนี่ฮะตัวแมงมุมนี้เลยนะฮะ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะ อ่าอันนี้เรามาถูกปะไม่ถูกอ๋ออันนี้เป็นของพรีเมียม เป็นหนึ่งตื้มหายนะครับของผมเป็นหนึ่งตื้มหายก็เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับเอ้ยเอาเอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวย้อนไปย้อนมาเนาะเราเดี๋ยวเอาเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้เป็นของพรีเมียมนะครับผมเป็นพรีเมียมชิ้นแรกนะ ที่อยู่ตรงจุดเกิดเลยครับเป็นดันที่พรีเมียมอยู่อยู่จุดเกิดอ่ะเออผมก็เลยงงนี่แหละว่า เออเว้ยมันมามันมาอยู่จุดเกิดเลยฮะตัวนี้นะครับอ่ะโอเคได้แล้วนะครับผมพรีเมียม โอเคเฮ้ย เดี๋ยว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 ได้ชุดน่ารักมากไอเนี่ยไอชุด ชุดไดโนเสาร์อะเออหัวไดโนเสาร์นะครับผมเออโคตรเจ๋ง โอเคฮะเดี๋ยวเราเอ้ย อันนี้มันเป็นแมงมุมเลเวลยี่นี่ผมเก็บไปด้วยอ่ะเอ้า ไอ้พวกนี้มีให้ด้วยฮะ นอกดันก็จะมีพวกนี้ให้เหมือนกัน อ่ะ โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าในห้องนี้นะครับมีทางออกแค่ไอ้ทางไปก็แค่ตรงประตูรั้วไม้นี้นะครับผมกับประตูเออฝั่งนี้ เอ้ย มาอีกแล้ว อืม ผมบอกเลยว่าเจอเยอะแน่ฮะ เจอด้วงด้วย เจอแมงมุมด้วยฮะ ก็ระวังกันดีๆนิดนึงนะฮะ โอเคฮะ ต่อไปก็จะเป็น Ice Axe นะครับผม แล้วห้องห้องที่หลังจาก Ice Axe ก็จะเป็นห้องคุณมดกับแมลงปอนะครับ โอเค มา นะครับผม ขออนุญาตไปแบบช้าๆนะครับท่านผู้ชม มาฮะ หนาม โอเค แล้วก็ขวาน หนาม ขวาน แล้วก็ หนาม แล้วก็ขวานฮะ แล้วก็ โอ้ย แย่แล้ว โอ้ เกือบ โอ้ย ดีนะที่ผมยังตั้งสติอยู่เมื่อกี้ฮะ เพราะว่ามันชน ผมนึกว่ามันไม่ชน เกือบแล้ว เกือบตุยฮะ ดีนะที่มีสติอยู่ สติผมยังดีอยู่เมื่อกี้ ไม่งั้นนะก็แล้วก็นะ ขวานสับผมแน่ฮะ อุ้ย ระวังเลยทุกคน ทุกคนอาจจะพลาดแบบนี้เหมือนผมนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกินยาเพิ่มเลือดไปอีกเรื่อยๆฮะ เพราะว่าตอนนี้เราจะต้องเจอกับห้องอันนี้แล้วเนาะ อ่ะ โอเค มา นะครับผม ต่อไปเป็นห้องของ เอ่อ น่าจะเป็นหมวด Jungle Knot นะครับ เราจะต้องฆ่า เอ่อ มดก่อนมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด มดหรือเปล่า หรือว่าแมลง เอ๊ะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมจำไม่ได้ อ่า โอเค เราต้องฆ่าพวก เออ เราต้องฆ่ามดก่อนนะครับ ซึ่งนี่ไง เราก็ฆ่ามด เราก็แค่ถอยหลังฟันนะฮะ เรื่อยๆเลยนะครับ ถอยหลังฟันเรื่อยๆ เอ้ย ทำไมผมไม่ฟันล่ะ โอเค ฆ่าพวกนี่ให้หมดเลยฮะ ไป ถอยหลังฟันได้ฮะ ห้องนี้ง่ายๆฮะ เห็นไหม โอเค เคลียร์ไปที่เรียบร้อยฮะ ผมก็ทำการเคลียร์แล้วก็ทิ้งพวกนี้ไปด้วยฮะ เพราะหนักกระเป๋าฮะ ไม่อยากเอาไปนะครับผม และต่อมา เฮ้ย อะไรอะ แมงมุมอยู่กับ เอ่อ ตัวชะมดใช่ไหม เออ เราไม่ไปฮะ แต่เราจะไปทางนี้นะครับผม นี่ ไปทางนี้เลยนะครับ เพราะตรงนี้เป็นห้องต่อไปนะครับ จะเจอกับลาลาลาริโอนะครับ หรือแมงมุมนะครับ เป็นแมงมุม น่าจะแมงมุมยักษ์มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่เป็นแมงมุมเพิ่ม speed นะ ค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับ ผมก็อาจจะหลบ อาจจะหลบพวก อ่า ใยแมงมุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ้อ ไม่ใช่แมงมุมยักษ์ แมงมุมตัวเล็กนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเดินไวนะครับ แล้วเราไม่ได้กลัวด้วยไง เรามาก็ใส่เดี่ยวได้หมดนะ ผมบอกเลย นี่ฮะ วิธีการนะครับ เติมกระสุนไวก็แค่เปลี่ยนเป็นบุคคลที่สามนั่นเองนะ โอเค นะครับผม เราเข้าใจนะครับว่าบูตอนอาจจะ เอ่อ อาจจะยาก เอ้ย อาจจะเลือดเยอะกว่านะ เลือดของแมงมุมพวกนี้อาจจะเยอะกว่าก็จริงฮะ แต่ว่าพวกเขาเดินเป็น speed ก็จริงนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะทำอะไรเรายากอะ เราเพราะเรามีปืนนะครับ เรายิงไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผม เห็นไหม กว่าเขาจะมายิงใยใส่เราก็น่าจะประมาณนึงถูกไหม ถ้ามันไม่มาใกล้เกินอะเนี่ย ใกล้เกินอย่างเงี้ยอาจจะโดนนะครับ นู่นตรงนู้นสองตัวเลยฮะ โอเค เรายิงตัวใกล้ที่สุดก่อนนะครับผม เพื่อที่จะลด damage นะครับ เพื่อจะลดเลือด ไม่ใช่ลด damage นะฮะ ลดเลือด อ่า โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บพวกเขาไปด้วยแล้วกันนะครับ เอาไปสักเกือบสิบตัว เกือบหมดเลยนะสิบตัว <laughs> โอเคครับผมไป เดี๋ยวเราให้เขาไปกับเราด้วยนะฮะ เพราะว่ามันน่ารักดีครับผมไม่ยังไม่มีด้วยลาลาริโอนะฮะแบบชิป โอเค เฮ้ย จะหมดแล้วซากจะหมดแล้ว โอเค หมดยัง หมดแล้วฮะ ได้มานิดหน่อยฮะ ไม่ได้เยอะมาก สิบวันได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอากุญแจก่อนนะครับ แล้วค่อยไปสู้กับเจ้าชาลี หรือจะไปสู้กับเจ้าชาลีเพื่อ จริงๆแล้วอ่ะดันเนี้ยผมบอกก่อนนะว่าแผนที่อ่ะมันจะมีสองห้อง เอ้ย มันจะมีอยู่สองที่นะครับ แต่ว่าต้องผ่านห้องเจ้าชาลีไปก่อนเพื่ออะไรครับ เพราะว่าเพื่อที่จะไปเอาของพรีเมียมนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ไปนะครับ เราไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ เราไปสู้กับเจ้าชาลีก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าชาลีเนี่ยผมบอกก่อนนะ ชาลีลดเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับแมงมุมอยู่ด้วยกันนะ ซึ่งก็โหดอยู่นะครับ แต่ว่าผมต้องบอกความโหดของเขาคือปลาอึสลบได้นะครับ ก็คือแต่เราไม่ต้องห่วงนะ เพราะเรามียากันสลบถูกไหม แล้วก็เป็นตัวของอ่าลาลาริโอนะครับ ลด speed เราด้วยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ อาจจะต้องบู๊หน่อยนะ แต่ประเด็นคือประเด็นคือตรงที่ว่าเป็นห้องลดเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ อาจจะตุยได้นะครับ บูตอนก็ระวังระวังกันด้วยเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นห้องที่สำหรับคนที่อยากได้ของพรีเมียมสองชิ้นนะ เพราะว่ามันมีของพรีเมียมข้างในนั้นอีกสองชิ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอาก็ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องสู้กับห้องนี้แค่นั้นเองฮะ ตัดสินใจแล้วแต่ท่านผู้ชมครับ ผมจะไม่บังคับใครลงเหมือนผมนะ แต่ว่าผมจะลง guideline ให้ดูเพราะว่ามันต้องพาไปเอา อ๋อเจ้าชาลีนู่น อ่า ผมจะบอกที่สำคัญคือเราต้อง เราต้อง อ่า อ่ากระโดดหลบได้นะครับ กระโดดหลบอึเจ้าชาลีได้นะครับ ส่วนแมงมุมเดินช้ามากฮะ อ่า ผมย้ำนะครับว่าแมงมุมเดินช้ามาก เล็งเป้าไปที่เจ้าชาลีก่อนฮะ อ่า แบบผมเนี่ยฮะ เล็งเป้าไปที่เจ้าชาลีก่อนนะครับ มันไกลแค่ไหนก็ ก็กระโดดหลบอึเอาฮะ เนี่ย ลอง เราต้องมองดีๆนะครับว่าเขาง้างอึหรือ เอ้ย ง้างมือหรือยัง ถ้าง้างมือเดี๋ยวผมจะกระโดดหลบนะครับ แบบผมก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เคลียร์ไปสอง wave ครับ โดยที่ไม่โดนตีเลยนะ ยังไม่โดนตีสักครั้งเลยนะฮะ อ่ะ มาดูฮะ นี่ เจ้าชาลีอยู่ใกล้ๆเราซัดก่อนเลยฮะ แปลว่าเจ้าชาลีหนึ่งตัวแมงมุมจะมีสองตัวฮะ แต่ถ้าเกิดเจ้าชาลีสองตัวแมงมุมจะมีแค่หนึ่งฮะ อ่า ประมาณนั้น โอเคนะฮะ โอเค อันนี้ก็จบไปสาม wave แล้วฮะ แต่ wave สุดท้ายครับผม เจ้าชาลีสองตัวครับผม โอเค กระโดดหลบครับ อุ้ย เห็นไหม กระโดดหลบฮะ มาจากตรงโน้นไกลๆฮะ ตรงโน้นไกลๆหนึ่งตัวนะครับผม จะปาเมื่อกี้พอดีผม อ่าฮะ ได้เรียบร้อยนะครับ แมงมุมไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะแมงมุมต้องใกล้มากๆนะครับ ถึงจะพ่นใยใส่เราได้เนาะ เห็นไหมฮะ ผมไม่โดนตีเลยจากเวฟนี้นะครับผมก็ถือว่ารอดตัวไปนั่นเองฮะ ขออนุญาตใส่เป็นชุดเทคนะครับ เนื่องจากว่าจะใช้เป็นในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม อ่า เดินผิด เดินผิดตรงนี้นะฮะ ไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีระวังระหว่างทางก็จะมีเจ้าแมงมุมด้วยนะครับ แต่ว่า แมงมุมมันไม่น่ากลัวจะเท่าเจ้า raptor อะเพราะว่า raptor มันจะตะครุบเรานะครับ ค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับ แต่เจ้าแมงมุมเราก็ สามารถซ้ายขวาไม่มีนะครับอ้าวตรงนู้นนะฮะไกลๆ ซึ่งมันก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับผม เราอาจจะไปไม่ถึงมันด้วยซ้ำฮะเพราะว่าเราจะเลี้ยวทางนี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวมันก็เห็นเราอยู่ดีใช่ไหมล่ะ เราก็ยิงมันไปเลยฮะ โอเค ตรงนี้นะครับมันยังไม่มีกับดักใดๆนะครับ แต่ว่าเราต้องลงไปสุดทางนู้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปเอาพรีเมียมอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมมันเป็นพรีเมียมสองชิ้นนะตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้จะมีพรีเมียมสองชิ้นนะ โอเค ปึ๊บได้มาแล้วฮะชิ้นแรกเราไปต่อเลยฮะ ผมไม่ค่อย เอ๊ะ ได้พรีเมียมอะไรเนี่ยทำไมเป็น มันเหมือนไม่ใช่พรีเมียมเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ มันเป็นของที่หาได้อยู่แล้วอะทำไมผมได้ไม่ค่อยดีเลยฮะ เป็นพรีเมียมแต่ว่าพรีเมียมคำว่าพรีเมียมไม่ใช่แค่ของพรีเมียมที่ต้องซื้อนะ อาจจะเป็นของที่ให้ฟรีมาเห็นไหมของที่ให้ฟรีมาได้นะครับ ดูดิ นะครับผมดูผมได้นะฮะได้กางเกงล่องหนแล้วก็กางเกงหนาไอ้กางเกงหินมาครับผมเออได้กางเกงก้อนหินมาก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราโอ้ยหลบหน่อยฮะ เออวันนี้ผมลืมเอาอึมาเจออึพอดีขอบคุณ นะฮะวันนี้ผมเอาอึมาทำอะไรเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้ล่อสำหรับตัวของบอสแมงไอ้บอสด้วงนะครับ เจ้าบอสด้วงอ่ะมันสามารถล่อด้วยอึได้นะมีคนบอกผมมานะครับ ซึ่งสูตรนั้นโคตรดีผมบอกเลยว่าเป็นสูตรคำแนะนำที่โคตร the best นะฮะ แบบโคตรดีจัดๆนะผมบอกเลย อ่ะโอเคก็หันซ้ายหันขวาไม่มีก็ยิงแค่ไอ้ถ้ามีก็ยิงฮะถ้าไม่มีก็ปล่อยไปนะครับ โอเคครับผมได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดเกิดกันนะครับ แต่ข้อควรระวังเลยนะครับ จุดเดียวเลยคือ ไอ เอ็กซ์ นะที่ผมไม่ชอบนะครับสำหรับคนอื่นอาจจะชอบก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ชอบแค่นั้นนะ <laughs> มันรู้สึก มันรู้สึกแบบว่าหวาดเสียวอยู่ตลอดเวลานะครับผมอ่ะโอเคไป ห้องนี้ก็เป็นห้องที่เราผ่านมาแล้วนะครับผม โอเค ตรงนี้เราก็สามารถผ่าน ไอ เอ็กซ์ ได้หรือเปล่า เรามาดูกันฮะว่านี้ผมจะไม่ประมาทด้วยนะครับผมอ่ะมา นี่ผมจะไม่ประมาทเลยนะ ลองดูกันฮะ หนาม ขวาน แล้วก็ หนาม โอเค ใกล้ๆหน่อยฮะ ขวาน แล้วก็ หนาม ขวาน แล้วก็หนาม โอเค รอบนี้ไม่โดนนะฮะ ถือว่าโอเคไปฮะ รอบนี้ไม่โดนนะฮะ อ้าว ผมวิ่งไปไกลจัง อยู่ประตูแค่ตัวนี้เองฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้องออกไป save แล้ว เพราะว่าข้างหน้ามันเป็นจุดที่ต้องอ้าวไม่ต้อง save ก็ได้นะ หรือถ้าผมถ้าไม่ save นะครับ ก็จะไปสู้กับห้องของคุณตะขาบนะครับ ห้องต่อไปจะเป็นห้องของคุณตะขาบนะ ซึ่ง จะบวกเลยไหม ถ้าบวกเลยผมก็บวกได้นะทุกคน เพราะว่า มันไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วตอนนี้ เพราะว่ามันง่ายๆนะครับ ห้องตะขาบเป็นตะขาบลด speed เรานะ เป็นห้องลด speed นะครับ ซึ่งจะทำให้เราโดนตะขาบฉกง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่า เรามีปืนฮะ เราไม่กลัว เราไม่กลัวใช่หรือไม่ ตะขาบต้องใช้ปืนยิงเท่านั้นนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนนะ เพื่ออ่าท่านผู้ชมก็จะงงว่าทำไมต้อง เอาปืนยิงนะครับ เพราะว่าตะขาบมันจะมีสะท้อน damage นะครับผมจากดาบเรานะ ถ้าเกิดเราตีแปลว่า damage ก็จะเข้าเราด้วยนั่นเองนะครับผมก็พยายามใช้ปืนยิงนะครับ ตรงนู้นมาสองตัวนะครับ ยิงเคลียร์ไปก่อนนะครับ เคลียร์ทีละทาง โอเค ตรงนี้มาหนึ่งทางฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินออกมานิดนึงฮะ โอเคนะครับ พยายามอยู่มุมๆไว้นะครับผม ใครตัวไหนเกิดใกล้เราเราก็ซัดไปก่อนเลยฮะ อ่านตรงนั้นเกิดก่อน ตรงนั้นเกิดตามนะฮะ โอเค ถ้าตัวไหนเรายิงไม่ตุยอ่ะ มันจะมีเสียงเพลงขึ้นนะ ดูง่ายๆเนาะ เนี่ยมันน่าจะคานมาตรงนี้แหละ ไหนอีกตัวนึงอ่ะ อ๋อ อยู่นู่น โอ้โห อย่างไกล ไม่โดนฮะ โอ้ย ไกลมากฮะ ผมเดินช้าไง ผมก็เลยลองเสี่ยงยิงไกลยิงนั่นดูนะฮะ เออ จบสักทีฮะ ไป โอเคฮะผม เดี๋ยวตรงนี้เราจะพามาเอา ของ เอ่อ อันนี้เป็นของธรรมดานะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าของนี้เป็นของกล่องกระสุนหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เป็นรองเท้า เฮ้ย รองเท้าดีหรือเปล่าฮะ เฮ้ย สองร้อยเจ็ดเลยนะ armor สองร้อยเจ็ด armor โอ้ย นี่ สองร้อยเก้าสิบ กว่านะครับ ก็ถือว่าดี อันนี้ผมเล่นโหมด easy นะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะมากก็ได้นะครับผม โอเค ตรงนี้จะเป็นของเทคหลักนะครับผม อันนี้จะเป็นของเทคหลักเลยนะครับ มีด้วงเฝ้าอยู่นะครับ ก็ ด้วงน้อยนะครับ ไป นะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นของเทคหลัก ผมได้เป็น grenade นะครับผม ก็คือ อ่า ระเบิด เทคนั่นเองนะครับผม ไป โอเคครับผม ตรงนี้ก็ มาถึงตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูแผนที่สักครู่หนึ่งฮะ อ๋อ มันก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน จริงๆก็คือรอบเดียวจบได้เลยนะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเลยฮะ เดี๋ยวผมว่ากลัวว่าไฟล์มันจะหายนั่นเองฮะ กลัว กลัวไฟล์งานนี่แหละฮะ กลัวไฟล์คลิปนี้จะหายไป ต้องมาอัดใหม่นะครับ แต่ว่า สำหรับท่านผู้ชมแล้วจะลุยทีเดียวก็จบได้เลยนะครับ เพราะว่าห้องต่อไปจะเป็นห้องของ Jungle Knot นะครับ เป็น เอ่อ ตะขาบกับแมงมุมนะครับผม ซึ่งก็ถามว่ายากไหม ก็ไม่ได้ยากนะครับ จริงๆเราก็ผมก็เจอได้เลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ไปตามแผนที่นะครับผม ลงไปข้างล่างนี้ก่อนนะครับ โอเค แวะเอากล่องนี้นิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกล่องที่ เอ่อ เฮ้ย เป็นปืนว่ะ ทำไมเป็นปืน มาจากไหนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินตามไปเลยนะครับ ทีเดียวนะครับผม โอ๊ย โดนอะไรไม่รู้ยิง โอเค ตกใจหมดนะฮะ อ่ะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าห้องข้างบนไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เราจะต้องเดินลงข้างล่างนะครับ โอ้โห กวางสวยมาก สีนี้นะทุกคนอยู่ในที่มืดๆสวยมากฮะ ดูดิ โอ้ โอเค แต่จริงๆแล้วอ่ะ ห้อง Juggernaut อ่ะ ผมจะลืมบอกไปว่าเราไม่ต้องเข้าไปสู้แล้วนะครับ อ่ะ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะทุกคน ห้องนั้นนะ ผมไม่พาไปแล้วกันเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดใครอยากได้ก็สู้นะครับ ก็แค่ต้องฆ่าเจ้าตะขาบก่อน แล้วก็ อ้าวแต่จริงๆตะขาบกับแมงมุมถ้าใครอยากได้ก็ห้องก่อนหน้านี้ที่ต้องสู้ก็เก็บชิปตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้เนาะเออลืมไปนะครับ เนี่ยแมงมุมก็ตามทางก็มีฮะเราก็ยิงไปเลยฮะเออเนี่ยแค่นี้นะครับอันนี้เป็นของเอ่อเทคลองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมตรงนี้ผมว่าผมต้อง save แล้วแหละนะครับกันอะไรรู้ไหมกันตุยฮะนี่มันเป็นไอซ์แอคนะครับผมเพราะว่ากันตุยตรงนี้ดีกว่าไหม หรือไม่น่าตุยทุกคนคิดว่านั่นไม่น่าตุยใช่ไหมผมก็จะไปต่อนะครับถ้าไม่น่าตุยเพราะว่าตอนนี้คือของทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือห้องที่ผมบอกว่าเป็น Juggernaut ก็ไม่ต้องสู้เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นห้องที่เราไม่ต้องไปเอาของอะไรข้างในครับเพราะมันไม่มีอะไรเลยฮะ โอเคฮะใครอยากได้ตะขาบก็ห้องก่อนหน้านี้ก็มีตะขาบแล้วนะก็สามารถไปเอาตะขาบในห้องนั้นได้เลยนะครับแล้วส่วนห้องแมงมุมก็ห้องแมงมุมที่เราสู้ไปตั้งแต่แรกๆฮะก็ห้องนั้นก็สามารถ เอ่อเอาชิปแมงมุมได้อยู่แล้วเนาะก็คือไม่น่ามีอะไรต้องไปเอาแล้วใช่ไหมล่ะเออนะครับก็หมดแล้วฮะ โอเคครับผมมีแมงมุมตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็โอ้ยสองตัวเลยเหรอโอ้ โอเคฮะสองตัวตรงนี้ครับก็เคลียร์ไปก่อนนะครับ โอเคฮะผมผ่านมาตรงนี้จะเป็นห้องของมดนะครับต่อไปจะเป็นห้องของคุณมดนะครับ ซึ่ง เอ่อก็ก็ถามว่าโหดไหมก็มด มดก็ไม่ได้โหดมากนะครับอ่ามีแมงมุมตรงนี้อีกหนึ่งตัวฮะตุยลงไปนะครับผมเดี๋ยวผมไป save หน้าห้องบอสดีกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรต้องสู้แล้วจริงๆฮะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราจะไป save หน้าห้องบอสแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะไปสู้กับห้องมดห้องสุดท้ายนะครับผมเป็นห้องระดับร้อนนะซึ่งเราจะต้องรีบสู้นะครับขออนุญาตใช้เป็นอุ้ยไม่ใช่มดนะขออภัยแมงปอนะฮะเราแค่ถอยหลังฟันนะขออนุญาตใช้เป็นชุดเทคนะครับเนื่องจากว่า เอ่อมันเป็นห้องระดับง่ายๆอยู่แล้วทุกคนน่าจะผ่านได้นะครับขออนุญาตใช้เป็นชุดเทคเลยนะกันนะเพราะว่าค่าสลบอะไรก็ไม่มีนะครับตัวของแมงปอนะครับ โอเคนี่ครับก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าเราอยากฟันซากก็ฟันได้นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะมีกระเป๋า drop เป็นตัวของแมลงนะครับเฮ้ยวันนี้เจอกบหรือว่าอ๋อวันนี้เจอกบนะฮะขออภัยนะทุกคนน่าจะกบนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ไม่ใช่ด้วงมั้ง ถ้าด้วงมันน่าจะชื่ออีกหนึ่งไหมเอ้ยหรือว่ากบวะ กบหรือด้วงด้วงหรือกบเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ค่อยได้เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำชื่อบอสไม่ได้ฮะบอสมันไม่เหมือนอันนี้เนาะโอเคฮะขออนุญาตเคลียร์ของก่อนนะครับตอนนี้ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งไม่มีอะไรให้เราเลยฮะไม่ drop ปีกแมงปอเล็กๆให้เราเลยนะครับโอเค ตรงนี้ก็น่าจะมีตัวเซอร์ไพรส์หรือเปล่า จ๊ะเอ๋ไม่มีครับผมงั้นผมขออนุญาตไป save สักครู่แล้วกัน save ตรงนี้แหละฮะวันนี้ขออนุญาต save เป็นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอ้แบบวันนี้พี่มาเร็วนะครับวันนี้พี่พาลงเร็วจังเลยอะไรก็นี่ครับประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันดันมันไม่ยากนะครับเห็นไหมดันมันน่าจะเขียนว่าระดับยากก็จริงนะแต่มันไม่ได้ยากสมชื่อฮะวันนี้เราก็เลยคิดว่าเราผ่านฉลุยแน่นอนฮะไม่ต้องกลัวนะครับโอเคงั้นผมขออนุญาตออกไป save สักครู่แล้วกันนะครับเผื่อการ bug กันการ bug กันตุยนั่นเองนะครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยตุยหรอกเพราะเจอบอสด้วงนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตออกไป save สักครู่ครับผมโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าห้องบอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีคนนะครับถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยเอายา ตีแรงมานะครับ เพราะว่าผมได้ทดลองแล้วนะ อันนี้คือผมคิดเองนะ ในความคิดของผมเองนะ เหมือนตัวของยา Enduro Steel นะครับ ไม่ได้เพิ่ม Melee Damage ให้กับอาวุธปืนนะครับ จะเพิ่มให้แค่ เหมือนไม่อ่าไม่ได้เพิ่มให้อาวุธดาบด้วย ผมก็เลยงงอยู่ว่านะตอนนี้ผมกำลังงงว่า Enduro Steel เนี่ยนะครับผมมันเพิ่มให้กับอะไรกันแน่นะครับ เพราะด้วยความที่ว่าผมได้ทดลองหมดแล้วแหละนะครับ มันมีคลิปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะผมเป็น คิว คิว นะครับ แต่ว่า คือบางคนก็เข้าขอขอเข้ามาเยอะเนาะสำหรับการที่ให้ทำเอ่อการ เอ่อเขาเรียกอะไรนะทดลองนะครับ การจับนู่นจับนี่นะครับผมได้ทำให้หมดแล้วแหละ แต่ว่ามันต้องรันตามคิวนะครับ ซึ่งผมอันนี้ผม spoil ให้ก่อนเลยว่ามันจะมีทดลองนะครับ ยา Enduro Steel ว่าใช้ได้จริงกับอาวุธอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วผมได้ทดลองแล้วมันไม่ขึ้นเลยทั้งอันเอ้ยทั้งทุกอันอะไม่ว่าจะเป็นอาวุธอาวุธเอ่อดาบหรือว่าปืนลูกซองหกนัดมันไม่ขึ้นอะผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ แล้ว melee damage อะคำว่า melee damage ในเอ่อในในตัวเกมหมายถึงอะไรนะครับ แต่ว่าผมพูดในคลิปนั้นแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมวันนี้ผมรับแค่ Weekly Dungeon แล้วกันนะครับผมไป เดี๋ยวเราจะไปเจอกับห้องบอสเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเป็น อ่าโอเคนะครับ เป็นบอสด้วงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมไม่มีอึฮะ แล้วผมทำยังไงล่ะทีนี้ ก็ขออนุญาตบวกไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค น่าจะติดโขดหินนะ อันนี้มันคือตุยปะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะทำวิธีการนะครับ เอ้ย มันเดินเร็วจังวะ เฮ้ย มันเดินเร็วจังอะ เอ้ย กระโดดข้ามมาละ อย่าบอกว่าข้ามได้ชิวๆว่าแล้วไง แล้วมันข้ามได้ชิวๆ แล้วผมไม่ชิว ว้าว กระโดด <laughs> ว้าวผม ผมกระโดดเกือบตกลาวา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ทิ้งเลย มา โอเค แล้วเราก็วิ่งอ้อมมา อุ้ย ตกใจหมด อยู่ดี เออ เออ แล้วผมก็ไม่มีอึไง วันนี้ผมลืม ผมนึกว่า ผมลืมว่ามันเป็นดันในไอ้นั่นน่ะ ไอ้ทุ่ง ทุ่งเห็ด เออ ถ้าทุ่งเห็ดอ่ะ มันง่าย แต่ทีนี้ผมไม่มีอึ แล้วผมต้องทำไง ก็ต้องยิงอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชม มัน มันไม่มีวิธีไหนแล้ว ตอนนี้ผมลืมเอาอึมา ลืมเอาอึมาจริงๆทุกคน วันนี้ผมเลยต้องสู้แบบนี้นะครับ มันนานแน่นอนอ่ะ ผมแทงไม่ได้ด้วย เฮ้ย ผมจำจุดกระโดดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทำไมกระโดดกับที่อ่ะ เออ อยู่ดีผมก็กระโดดกับที่ ว้าว นี่ไงหันหลังแล้ว หันหลังแล้ว หันหลัง คือเราวิ่งไปเรื่อยๆได้นะทุกคน แต่ว่า ตัวของเลือดมันจะรีอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากวิ่งเท่าไหร่ หรือว่าเราต้องใช้ชุดเทคแล้วเหรอ เราต้องงัดชุดเทค ชุดเทคออกมาใช้หรือเปล่า โอเค ผมวิ่งด้วยท่านี้ดีกว่าวะ ไม่งั้นช้าแน่ หาจุดที่ไม่ต้องกระโดดได้ไหม เออ โอ้ย โอเคผมไม่ผมไม่รู้ว่ามันตีแรงไหมอะผมไม่ผมไม่เคยโดนมันตีนี่หว่า ไม่เคยแบบเอ้ยเคยโดนมันตีแต่ว่าไม่เคยดูเกาะเลยอะว่าแบบ เออว่ามันว่าเกาะมันลดเท่าไหร่ลดเยอะไหมเฮ้ยผม save ทำไมเฮ้ยจะเกือบแล้วเกือบวิ่งลงไปในลาวาเองหืม ผมว่าลาวานี่น่าจะตุยแน่ๆเลยอะไม่ น่าจะเป็นลาวาเหมือนห้องแมงไอ้บอสแมงมุมที่เราเจอครั้งที่แล้วแน่ๆเลยผมว่า นะครับ หาไปที่อื่นบ้างเถอะ ทุกคนถ้าเกิดผมลืมเอาอึมามันมีวิธีที่ผลิตอึเร็วๆไหม <laughs> มันไม่มีอึทุกคนทำไงดี ทุกคนมันต้องสู้อย่างนี้จริงๆเหรอ โอเคสู้อย่างนี้ก็คือสู้อย่างนี้เอ้ยแต่ว่ากระสุนผมหมดก่อนหรือเปล่าวะถ้าสู้อย่างเงี้ย โอเค เฮ้ยแต่ว่ามันมีจังหวะที่มันไม่เอ้ยแต่มีจังหวะที่มัน มันไอเนี่ยมันมันหันหลังอะมันมีจุดบั๊กปะวะห้องเนี้ยไม่มีนะห้องนี้เหมือนห้องอ่า ห้องของไอ้เจ้ากบอะห้องของที่เราไปเจอก่อนหน้านี้นะครับที่ต้องเอาอึล่อเนาะเพื่อดึงจังหวะนะครับซึ่ง ครั้งนี้ผมไม่ได้เอามา ไม่ไม่ใช่ลืมนะทุกคนแต่ว่าผมมาลงดันนี้นานมากแล้วนะครับซึ่งผมจำไม่ได้เองนะครับมันมันจำมันนึกภาพไม่ออกว่าไอ้ห้องบอสที่เราเจอก่อนหน้านี้ ในห้องของเอ่ออะไรนะ ในห้องของตัว ตัวไอตัวต้นเห็ดอะเออไอห้องของต้นเห็ดอะครับไอ้นั้นมัน มันเราจำได้ในลักษณะที่ว่าเออพอเจอไอ้บอสด้วงเนี่ยจะเจอแต่ในต้นเห็ดอย่างเดียวใช่ไหมถูกไหมแต่พอเวลามาเจอกับดันโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็นึกไม่ออกว่าแบบเอ๊ะมันโล่งไหมว่าดันเนี้ยเพราะว่าดันที่แล้วมันก็โล่งไปแล้วเนาะอ๋อมันคิดว่ามันบั๊กทุกคน ถ้าเราเดินผ่านเดินบนก้อนหินมันจะบั๊กไหมวะผมก็วิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะทำปกคลิปแบบเตือนทุกคนนะว่าอย่าลืมก้อนอึด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยผมลืมมันก็เลยแบบทำให้ทุกคนอาจจะทำให้ทุกคนแบบเบื่อนะแบบนั่งดูคลิปอะไรนานๆนะครับ เออแต่ว่าทุกคนก็อย่าลืมนะฮะมาถึงจุดนี้ใครที่ลืมเอามาก็ ทำแบบผมนะฮะวิ่งยิงเรื่อยๆ <laughs> วิ่งยิงเรื่อยๆครับเอ้ยนี่ไงนี่ไงอืออืออือแล้วอือแล้วมันจะอือมันจะกินไหมเฮ้ยมันกินขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณมากๆที่อึออกมาให้ <laughs> โอ้ โอ้โหหรือว่าเราต้องกินเรื่อยๆไหมกินพวกกินพวกอาหารเหรออ่ะกินพวกน้ำเหรอทำให้อึไวขึ้น ไม่ผมไม่ผมแทบจะไม่เห็นตัวละครผมอึเลยอ่ะแบบตัวละครผมแทบจะไม่ค่อยอึออกมาเลยอ่ะหลังๆเนี้ย มีแต่เมื่อกี้อะไรโอ้โหเมื่อกี้เป็นช็อตที่แบบเราต้องการพอดีอ่ะผมผมนึกในหัวอยู่ว่าตัวละครมันจะอึให้ไหมวะถ้าเกิดอึอึน่ะมันอย่างน้อยมันก็ยังแวะแวะกินน่ะเข้าใจไหมแวะแวะกินอึอยู่แล้วว่า แต่ว่าแบบคิดไม่ออกไงว่า มันจะอึให้ตอนไหนสุดท้ายแล้วก็อึอยู่นะ ขอบคุณอยู่ขอบคุณมากๆ อึอีกทีได้ไหม ถือว่าเป็นการขอร้อง เออมันไม่มาทุกคนเฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็ติดโขดหินให้เรานะแบบเวลามันเดินตามเราอย่างเงี้ยเราวนโขดหินเอ้ยนี่ไงอ้าวแย่ละให้มันเลี้ยวก่อนก็ไม่ได้ไปรีบไปกดตีเกิน ชุบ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 วิ่งมานี่ฮะวิ่งมานี่ฮะแล้วก็ยิงฮะ มันข้ามโขดหินได้โดยที่แบบไอ้นี่ปะ ติดปะเฮ้ยติดติดติด โขดหินกินคนปะ เฮ้ยมันมองเราตลอดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงมันหนีแล้วเออเออเราใช้โขดหินได้ปะ มาผมลองใช้โขดหินดู ให้มันให้มัน aggressive ใส่เราอะให้มันหมด aggressive ใส่เรา aggressive คือการโกรธโกรธเกรี้ยวเนี่ยเกรี้ยวโกรธอะไรสักอย่างเกรี้ยวกราดเออ เนี่ยนี่ไงโอเคเฮ้ยใช้โขดหินตรงนี้ได้เพิ่งมารู้ตอนจบ <laughs> โอเคทุกคนอ่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมว่าโขดหินอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนคือโขดหินตรงนี้จะอยู่บริเวณที่ไม่มีลาวาตัดนะครับเห็นไหมลาวามันจะหยุดตรงนี้นะครับเป็นเป็นพื้นที่เชื่อมกันนะครับนี่ นะครับผมก็เป็นโขดหินตรงนี้นะครับมันก็จะเอ้ยมันบั๊กได้โขดหินมันบั๊กได้ว่าแล้วเชียวทำไมมันเดินออกยาก นี่ไงมันมันเอาตัวเข้าไปบั๊กได้อยู่นะครับ ซึ่งก็นี่แหละฮะก็คือเอาใช้โขดหินตัวนี้แทนนะถ้าใครไม่เอาอึมานะครับก็ใช้โขดหินตัวนี้แทนแต่มันจบแล้วว่าทุกคนดูจนจบแล้ว <laughs> เออทุกคนดูก่อนนะ อย่าเออดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับเพราะว่า จะได้มีจุดบั๊กให้ดูนะโอเคครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมโอ้กด อ๋อมันไม่สามารถยืนบนตัวได้หรอโอ้ขอโทษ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  <laughs> โอเคครับผมวันนี้ถ้าเกิดคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรหรือว่ามีเทคนิคดีๆที่ท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปที่มีสาระจาก วาย เอส ซี พี นะครับผมวันนี้ วาย เอส ซี พี ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปใหม่จะเป็นคลิปอะไรนะก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยล่ะวันนี้ วาย เอส ซี พี ขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again ครับขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมนะครับผมบ๊ายบาย